เรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเลยเป็นความหัวร้อนค่ะก็มีรปภ.ของห้างเนี่ยนะคะเขาไปโบกรถปฏิบัติหน้าที่อยู่แต่จู่ๆมีผู้ชายคนนี้ค่ะไม่รู้ว่าไม่พอใจอะไรมีการถอยรถมาชนรปภ.ก่อนที่จะลงมาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยล่าสุดกรณีนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกมาเป็นคลิปนะคะคนก็แชร์กันไปแน่นอนค่ะโดนทัวร์ลงเลยนะคะสำหรับผู้ชายเจ้าของรถก็คือมีการลงมาชกต่อยรปภ.ปาโทรศัพท์เขาด้วยนะคะทำโทรศัพท์เขาเสียหายตอนนี้
อืม อืม
ศูนย์การค้าบอกลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า
อืม
ลูกค้าถ้าไม่น่ารักแบบนี้เราก็ต้องปกป้องดูแลคนของเราให้ถึงที่สุดล่าสุดศูนย์การค้าก็มีการแถลงข่าวนะคุณผู้ชมบอกว่าจะเอาผิดผู้ชายคนนี้ให้ถึงที่สุดเลยเดี๋ยวเราย้อนไปดูต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
อืม
นี่เป็นภาพจากเพจเฮียขับรถอะค่ะเป็นคลิปกล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพบริเวณทางออกจากศูนย์การค้าเสนาเฟสเจริญนครนะคะจะเห็นว่าจะมีรถเก๋งสีดำคันนี้จอดขวางทางออกอยู่อะค่ะนะรปภ.ก็พยายามที่จะเดินไปพูดคุยนะคะเพราะว่ารถเขาออกไม่ได้รถเขาออกลำบากกันนะคะนะก็จะโบกรถคันอื่นให้ทยอยออกจากศูนย์การค้านะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับไม่พอใจค่ะลงมานี่ลงมาต่อยรปภ.เลยนะคะแล้วก็พยายามจะทำร้ายอีกหลายครั้งด้วยเนี่ยค่ะ
อื้อฮือ
ไปต่อยตรงนั้นรอบนึงแล้วออกไปเหมือนจะไปแล้วนะ
อืม
กลับลงมาอีกแล้วก็เขวี้ยงโทรศัพท์มือถือของเขาอะค่ะคือรปภ.เขาก็สุดแล้วอะพี่เนี่ยนะพี่ดูคุณผู้ชมดูนะคือรปภ.เขาก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะจนมีผู้ชายคนเนี้ยเข้ามาห้ามด้วยนะคะคุณผู้ชมก็โต้เถียงกันไปแล้วจนสุดท้ายเนี่ยเห็นว่ารปภ.ก็มีการชกกลับไป1ครั้งเท่านั้นนะคะล่าสุดค่ะคุณธิดารัตน์ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารเสนาเฟสแถลงข่าวแล้วนะคะบอกว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยทาง
อืม
คือจริงๆแล้วเรามีการ
ศูนย์การค้า
train อยู่แล้วว่าถ้าเกิดลูกค้ามีความรู้สึกที่ไม่ดีหรือโมโหอะไรอย่างเงี้ย
ได้พารปภ.ไปรักษาตัวแจ้งความที่สน. สำเร็จแล้วค่ะเบื้องต้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยยังคงตกใจไม่พร้อมพูดคุยให้สัมภาษณ์โทรศัพท์มือถือก็พังไปด้วยนะคะเพราะคู่กรณีปาใส่ก็เลยยังไม่ได้คุยรายละเอียดมากนักส่วนคดีตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจออกหมายเรียกลูกค้าหัวร้อนคนนี้มาแล้วนะคะแต่ว่าจังหวะที่ออกหมายเรียกไปเนี่ยก็ยังไม่ได้มาแสดงตัวนะคะส่วนสาเหตุเกิดจากรถเก๋งไปจอดในตำแหน่งที่ห้ามจอดเพื่อรอรับคนปกติศูนย์การค้าเขาจะมีจุดรับส่งก็คือจอดได้ไม่เกิน3นาทีค่ะนะรปภ.ก็เลยเข้าไปเตือนบอกพี่ตรงนี้จอดไม่ได้มันขวางรถคันอื่นนะคะแล้วรปภ.ก็เตือนเสร็จก็เสร็จกันก็เดินมาหลังรถจะโบกรถคันอื่นออกไปแล้วรถคันนี้เนี่ยก็เหมือนจะถอยออกเหมือนจะยอมแล้วนะคะแล้วก็ถอยมาชนรปภ.ตามคลิปเลยอะค่ะคือตั้งใจถอยชนเพราะอาจจะไม่พอใจที่รปภ.ไปตักเตือนค่ะ
เราอาจจะต้อง
คือมูลเหตุที่เกิดเนี่ยเนื่องจากว่า ตรงตำแหน่งที่รถของลูกค้าท่านนั้นมาจอดเนี่ยเป็นที่ที่ห้ามจอดนะคะเพราะว่าเรามีที่จอด drop off สำหรับรับ ลูกค้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงฝั่ง drop off ด้านหน้าแล้วก็รปภ.ก็คงทำตามหน้าที่ว่าตรงนี้จอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับจริงๆเหตุผลหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากบริเวณการจอดตรงนั้นนะครับขัดขวางการออกของรถคันอื่นๆนะครับแล้วทางรปภ.ก็เห็นทันทีนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเข้ามาในเรื่องของการโบกรถให้รถที่ติดพันเนี่ยออกได้ก่อนนะครับแต่ก็มีเหตุการณ์ตามที่ทุกท่านเห็นตามคลิปนะครับ
คุณธิดารัตน์ยืนยันนะคะว่าทางศูนย์เนี่ยฝึกอบรมเจ้าหน้าที่รปภ.เป็นอย่างดีเลยค่ะว่าเราต้องมีใจบริการนะดูแลลูกค้าท่าทางคำพูดเป็นยังไงแล้วก็ย้ำว่าต้องขอโทษลูกค้าเสมอด้วยนะคะเชื่อว่าเหตุการณ์ในคลิปอย่างที่เห็นว่ารปภ.ทำตามหน้าที่แต่คู่กรณีเนี่ยอารมณ์ร้อนเกินไปก็ยืนยันว่าเรามีมาตรการในการดูแลบุคลากรอยู่แล้วหลังจากนั้นค่ะรปภ.ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมาที่โรงพักก็พูดคุยกับสื่อมวลชนบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เห็นรถเก๋งคันดำเนี่ยเขาจอดอยู่ตรงนั้นมันห้ามจอดไปเคาะกระจกบอกว่าตรงนี้ห้ามจอดนะคะแล้วก็ตอนแรกชะเง้อมองบอกว่าไม่มีคนอยู่ในรถจากนั้นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ส่งเสียงมาว่ารถผมเองรอลูกค้าอยู่ยังไม่มาซึ่งตอนแรกเนี่ยให้จอดแป๊บหนึ่งนะไม่ได้ว่าอะไรเลยนะเพราะว่าเห็นว่าลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้มานะลูกค้ากำลังทยอยเดินมาพอดีก็เลยให้เขาจอดต่อไปอีกแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นผมก็ไปยืนหลังรถก็เห็นว่ารถลูกค้าท่านอื่นกำลังจะเลี้ยวก็ไปอำนวยความสะดวกนะคะจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุจากนั้นอีกฝ่ายก็อย่างคลิปเลยค่ะถอยมาชนเลยอะค่ะก็เลยมีปากเสียงกันคู่กรณีโวยวายหยาบคายบอกว่าถ้าพ่อมึงเป็นตำรวจกูก็ไม่กลัวแล้วก็มาต่อยหน้าผมด้วยจังหวะนั้นมีช่วงที่ผมสวนกลับนะแต่โดนที่แขนของเขาหลังจากนั้นคู่กรณีปาโทรศัพท์จนแตกเลยนะคะก่อนจะขับรถออกไปตอนแรกก็วิ่งตามไปจะให้ดูว่า โทรศัพท์ผมพังแล้วเนี่ยคุณจะรับผิดชอบยังไงแต่อีกฝ่ายก็ไม่หยุดนะขับรถต่อไปเลยโดยรปภ.บอกว่าหลังเกิดเหตุมีการไปเจรจากับคนขับค่ะติดต่อกลับมาแล้วในวันรุ่งขึ้นก็ยินยอมจะจ่ายค่าเสียเวลาและค่าซ่อมโทรศัพท์ให้ซึ่งหลังจากนี้นะคะทางเจ้าของห้างเนี่ยเขาก็จะให้รปภ.ย้ายจุดไปทำงานจุดอื่นแต่ไม่ได้ให้ออกหรืออะไรนะไม่ต้องพักงานแต่แค่ย้ายไปทำงานจุดอื่นแทนนะคะ